บทสร้างที่สามนะครับ การสร้างมุมให้มีขนาดเท่า เท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้ สิ่งที่กำหนดให้ก็คือมุม เอ บี ซี นะครับ สิ่งที่ต้องการสร้างก็คือมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดมุมของ เอ บี นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือสร้างรังสี ดี อี นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมีพอสมควรนะครับ แล้วเขียนส่วนโค้งให้ตัดกับเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง บี เอ และ บี ซี นะครับ แล้วก็จะได้จุด F กับจุด O ตามลำดับนะครับ หลังจากนั้นใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง การกลางรัศมีเท่ากับ เท่ากับส่วนของเส้นตรง บี โอ นะครับ เขียนส่วนของ เขียนส่วนของเส้นตรง บี โอ ให้ตัดกับรังสี ดี อี นะครับ ที่จุด H แล้วก็จะได้จุด H นะครับ หลังหลังจากนั้นใช้จุด H เป็นจุดศูนย์กลาง มีรัศมีเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอฟ โอ นะครับ เขียนส่วนของเส้นตรงเขียนส่วนโค้งตัดกันที่จุด I นะครับ หลังหลังจากนั้นก็สร้างรังสี ดี ไอ นะครับ และจะได้ว่ามุม เอ บี ซี เท่ากับมุม I ไอ ดี เอช นะครับ สตส ซึ่งโครงสร้างนะครับ